ได้คลิปละ
อ๋อถ่ายคลิปเหรอคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เวค่ะ
มุกค่ะนี่นี่
จะพูดอะไรดี
วันนี้นะคะเราก็มา
เรียน acting กันค่ะ
บิวคนไปคอนวันที่สี่ก็ได้
อ่ะอ๋อโอเคค่ะ ก็วันที่ สี่ ตุลาคมนี้นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคน
ไปดูคอนเสิร์ต AF สิบเอ็ด ค่ะ คอนเสิร์ตอีกของพวกเรา มีครบทุกคนเลย สิบสอง คนค่ะ
ต้องมาให้ได้นะคะ ห้ามพลาดเด็ด
จะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า ต้องจองบัตรกันให้เรียบร้อยนะคะผม
จองที่ไหนคะ
จองที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสค่ะ
บัตรราคาหนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาท เจ็ดร้อย บาท และ
ห้าร้อย บาทค่ะ
อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ
กี้เข้าไปแล้วรอบนึงครูยังไม่มา
สวัสดีค่ะไม่ต้องไปยังไง วันนี้หนูก็นั่งใส่รองเท้าด้วยนะ กินทุกวันไม่เห็น เพราะว่าตอนแรกก็คือใส่สามสิบเก้าแต่ดูมันใหญ่ อ๋อ ได้ค่ะประมาณนี้ ใส่ได้ไหมเอ่ย มาคนเดียว หนูก็มาคนเดียวค่ะวันนี้
พี่แก๊สทิ้ง
โอ้ยขอบคุณค่ะ เดี๋ยววันหลังหนูจะหนูอ่ะวันที่จะไปดูคอนเกาหลีพยายามและหนูไม่สามารถจริงๆใช่ค่ะแบบหนูว่ามันต้องแบบสีแบบสว่างสว่างใสๆชมพูน้อยๆอะไรเงี้ยไม่มีค่ะ
ชุดเหรอ
เดี๋ยวหนู
หายากไม่ใช่สไตล์หนูใช่ไหม
เมื่อวานหนูก็เลยใส่เสื้อเชิ้ต โอ้ยขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักหน่อยแล้วนะคะ บอกว่า บ่าย
ชวนพี่เมย์เข้ามาด้วยดิ
เชิญชวนมาดูคอนเสิร์ตเลยค่ะ จ้า
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ